15 มกราคมนะครับ วันนี้นำเสนอ Samsung Galaxy Note 3 ไอตัวเนี้ยเป็นเครื่องที่ผมซื้อมาใช้เอง ใบเสร็จการซื้อวันซื้อยังอยู่ครบ แล้วก็คู่มืออะไร ก็อยู่ครบครับอยู่ด้านล่างอ่ะ เดี๋ยวผมหยิบขึ้น ตัวนี้ก็มีสาย Data ของแท้ของมันเลย แล้วก็ตัวหัวชาร์จของมัน ไอที่หนีบเปลี่ยนปากกาเนี่ยครับ ก็หัวมันก็ยังอยู่ครบยังไม่ใช้งานเลย แล้วก็นี่ Small Talk แท้ครับตรงรุ่น แล้วก็หูฟังก็ครบตามที่มันมา ชุดที่ผมขายแยกเนี่ยนะ ผมให้เคส2อัน ตัวเครื่องเข้าประเด็นดูที่ตัวเครื่องดีกว่า ตัวเครื่องนี่ปกติ แล้วก็มันติดติ๊กเกอร์หน้าจอไว้แล้ว ก็ไม่ค่อยอย่าใช้คำว่าไม่ค่อยดีกว่า เอาว่าไม่กล้าบอกเลยว่าไม่มีรอยเลย เพราะว่าเครื่องนี้เจ้าของเครื่องนี้ผมใช้เองอะนะ ตัวนี้มันเป็นตัว 3G ธรรมดานะครับ1ซิม แล้วก็สำหรับคนที่ซื้อไอ้นี่อันนี้เป็นเคสที่แถมนะ มีแถม2อันตามชุดของมัน3อันนี้เป็นเคสกากเพชร4อันนี้เป็น S-View แท้ของ Toyota 5อันนี้6แล้วก็เนี่ยครับ เคสพวกนี้บางอันยังไม่ได้ใช้ได้7อันนี้เคสเป็ดยังไม่ได้ใช้เหมือนกัน8เคสกากเพชร9ไอเคสลายกระต่าย10 11กากเพชรอีกอันหนึ่ง12 13 14 15แล้วก็อันนี้รู้สึกอันนี้จะเป็นอันแพงเลย16อันก็ชุดเนี้ยเคส16อันเนี่ยนะ รวมกับชุดของมันเลยเนี่ยใบเสร็จครบเลยเนี่ยนะ ผมให้ราคา 8,900 ส่วนไอราคาแยกเนี่ย เดี๋ยวไปดูตามกระทู้เอาแล้วกัน เพราะเดี๋ยวผมตั้งหลายที่เดี๋ยวจะไม่เท่ากัน เดี๋ยวบอกไปตรงนี้ มันตัดราคากันเปล่าๆแล้วส่วนเคสถ้าใครจะแยกอันไหน ก็โทรมาคุยโทรมาหาผมก็ได้ครับเคสผมก็แยกขายนะ แต่เหมาไปก็คุ้มๆอ่ะ สนใจก็โทรตามเบอร์เลยครับ คุยง่ายๆ โอเคสวัสดีครับ